สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เลขชุดนี้นะครับจะเป็น เลขพารวยนะครับ ยามสามตานะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 นี้นะครับ เลขพารวยนะครับ ให้เลขเด่นมา2ตัวนะครับ คือ เลข 1 และก็เลข 8 นะครับ ส่วนเลขในตารางสามตานะครับ ให้มาที่เลข 1 เลข 6 และก็เลข 8 นะครับ จับคู่ 2 ตัวบนล่างนะครับ 16 นะครับ 18 นะครับ และก็ 68 ครับ ถ้าท่านชอบตัวไหนนะครับ ก็ นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้นะครับ ขอให้โชคดีเป็นของท่านนะครับ สวัสดีครับ